สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนชุดให้น้องเบลนะฮะ สกินใหม่สงกรานต์เสื้อเหลืองสนุก ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนอกจากสีเสื้อที่สดใสขึ้น และเราจะไป ทดสอบเล่นกันเลย มาอ้อ มาครับผม อยู่กับเบล กับนานสวามหนองน้ำนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหคุณนึกว่าเสียงอะไร เสียงเดินผ่านน้ำโอ้โห ไอเราก็ตกใจหมดนึกว่าอะไรสวัสดีครับผมขอฟันหน่อย ลุงลุง ลุงนี่ไง เอาน้าเรียกน้าดีกว่า น้าขอหน่อย ขอตีหน่อย ไปไหนแล้วปะ น้าผมขอตีหน่อย มาถึงน้าก็เปิดก่อนเลยนะฮะ เราเปิดน้าไปก่อนหนึ่งแผล อ๋อ บอกเลยว่า น่าจะอยู่ที่นี้นะไปไหนแล้วไปไซแล้วไปไซแล้วไปไซแล้ว อยู่ตรงนี้ว่ะ เขามาเก็บของอยู่นั่นเนี่ยนี่ไง ฮ่า เฮ้ยเฮ้ยจะดักมุมเหรอ ได้ ก็เอาดิลองมามาลองกันหน่อยมาอ่า มาลองกันหน่อยมาลองกันหน่อย <laughs> ตายแน่นอน ขอขออีกสักที <laughs> จะไปไหน คุณยามคะ คุณยามไม่ปิดประตูนะคะ พอดีว่าฉันอยากจะเสื้อคุณสักหน่อยไม่ไง ปิดประตูอีกแล้วเหรอ ทำไมถึงกลัวฉันล่ะคะ ฉันแค่จะเอ่อสักยันต์ให้คุณอุ๊ย โอ้โห ฉันเวียนหัวเลยนะคะ เข้าประตูบอกให้ปิดด้วยเลยคะ ดักหน้าสิคะรออะไร นี่แน่ ฮ่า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  เสร็จไปหนึ่ง step บอกเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้ skill ของฉันแล้วนะ เฮ้ยมีคนแอบมีคนอยู่นี้มีคนอยู่นี้ อ่ะอ่ะอ้าวหายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ โอ้ เหงาเลยทีนี้ มีคนจะมาทำพิธีนะ อ่าอยู่ข้างบนเห็นแล้วหนึ่งคน หวัดดีเจ้าหน้ากาก อืม ไม่โดนอ้าวนี่ต้องโดน ให้มันตีไม่โดนสักทีปะฮะ เฮ้ย ปิดประตู ปิดประตูหนีผีงั้นเหรอ อยู่ในตู้เหรอ ไปไหนวะ ไม่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออไม่ตีไม่โดนวะ ฮะ กูตีไม่โดนสักทีเลยเนี่ย อ้าว ยืนนิ่งทำไมครับผม ไม่ให้ยืนนิ่ง โอ้ย โดนวะผมโดนวะ ไปไหนละ เฮ้ย ไอ้คนนี้มันร้าย บังอาจ อ่าอ่า มีมายืนรอนะ สูตรนี้มัน มันจำเจแล้วอ่ะน้อง ฮะ มันจำเจแล้ว บอดี้ทางไม่ให้ออกไป เฮ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย ทำไม จะทำอะไรเหรอ อ้าว เสียบไปดิมา เรียบร้อย ไปไหนละ อยู่ที่เดิมไหม อ้าว หายว่ะ <laughs> ฉันมี skill อยู่นะ หวัดดีจ้า ทำอะไร ใครบอกให้เดินมาแถวนี้ มุดท่อดิ มุดท่อดิ ฮะ มุดเลย มันจะปามาหาไม่โดน ไม่โดน skill การปาของแกมันอ่อนด้อยเกินไป ฮะ เดินดักหน้าเลย <laughs> เฮ้ย เอา เอาหาย What ถืออะไรในมือน่ะ ฮะ ให้ถืออะไรในมือในมืองั้นเหรอ เฮ้ย นี่ไง ไม่ให้ออก ไม่ให้ออก อ้าว body block body block เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ เฮ้ย นี่ไง เสื้อเขาให้โดนว่ะ ยังไงฮะ หนู อีนางหนู ไปฝั่งนี้ <laughs> แกมุดมาฝั่งนี้อีกแล้วงั้นเหรอนะ ฉันก็จะ เอ่อ เอ้า ไม่ทันปะ วิ่งบนอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย บล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ย อืม ไม่โดนสักที ขอที จืมเขาให้อย่า ใส่ลมใส่ลม <laughs> อีกคนหนึ่งไปไหน ฮะ ว่าไปหาเลยแล้วกัน สวัสดีเต็ม เต็ม เต็ม โดนไปหนึ่งแผล จะวิ่งไปไหน จะไปช่วยเพื่อนงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ ไม่มีทาง <laughs> กูความเป็นโรคจิต <laughs> มานี่ กดเกาะบังไปด้วย โดดลงไปนั่นละสวย ฉันคิดว่าเอ่อนายจะโดดลงมา มันเสียเปล่านะนะ เพราะว่าฉันน่ะจะวาร์ปไปดักข้างหน้าแก แล้วก็ ขออีกทีเดียว อีกทีเดียว นี่ไง รู้สึกว่าจะไปสวดจนว่า อ้าว เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เห็นแล้ว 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 อยู่ทางนู้น โอเค รอ skill แป๊บ ไม่ไง ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยติดอะไรวะ วัดวัดดีเฮ้ยไปไหนละ ดีนไปทางขวา มีคนสวดอยู่ ฝั่งนี้ เฮ้ย มันวิ่งไปวิ่งมาทางนี้นะ ยังไง ยามเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ วาบหาเลยแล้วกัน สวัสดีเต็ม ไอ้เต็ม นี่ไงไม่โดน ก็เฮ้ย อืม เออเออเออหายไปแล้ว มันอยู่ในตู้ นี่ไง เออ ทำไมวะทำไมตีไม่โดนสักทีวะเนี่ยฮะมันตียากจังเลย เกมนี้มันเป็นอะไรไปหมดแล้ว ไอ้เต็มจะจะฆ่าแก บังอาจมาทำพิธีของฉันนะนะ เดี๋ยวว่าฉันโอ้โหมันมันหกสิบสองงั้นเหรอ เรียบร้อยตายไปหนึ่ง <laughs> อุ้ยแต่มันทำพิธีเสร็จแล้วว่ะ ชิบหายแล้วไง มันทำพิธีเสร็จแล้ว เราจะยอมไม่ได้ วาบหาเลยแล้วกัน ปัดเอ้ย อือนี่ไปโดนไปหนึ่งทุย โดนไปหนึ่งแผล เอาไงยังไง เอ้ยโอ๊ย ได้ได้เลยได้เลยฮะ บอกเลยถึงจะพิธีเสร็จก็ฉันก็ไม่ กลัวแกหรอกนะได้ มาค้นหาของอะไรตรงนี้หืโอ๊ย มามาอืม อืมโอ๊ยอืม โอ๊ยโอ๊ย นี่แน่ อ้าผมสู้ไม่ได้ช่วยด้วย อ่ะ แกจะตีกับผี อะไรมาอีกแล้วเนี่ย หอมแดงพริกกระเทียมมาอีกแล้วไปไหนวะ หกวิห้าวิ ยังไงโอ๊ยมามามา อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะวะ เออมา มา <laughs> แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ ไอ้ตึ้ม เฮ้ย ยังไง เฮ้ยยังไง มาสู้ตายบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิบสองมาเลยไม่ได้อื้อ อื้อทำไมกูตีไม่โดนใครเลยวะเรียบร้อย นี่ไงตายสอง นี่ไง เหลือใครอีก ออกมา วาบหายเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เอาหายว่ะ เออ ไม่ต้องเปิด เดี๋ยว ตีตี วู้ เก็บหมด ฮ่า เป็นไงล่ะด้วยพลังแห่งเสื้อสงกรานต์ <laughs> บอกเลยว่าเสื้อสงกรานต์ของฉันน่ะมันทำให้ฉันเออเก่งขึ้นอย่างเยอะเลยอะนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ skin ของน้องเบลนะฮะเป็น skin ใหม่เป็นเสื้อสงกรานต์เนาะ ก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะก็ซื้อ ก็รู้สึกว่าเออจะทำให้เราเก่งขึ้นนะมันเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ